เครื่องมือในการฝนเลนส์ประกอบแว่นนะครับของ The Lens มีอะไรบ้าง คลิปนี้เรามีคำตอบกันครับ เลนส์เนี่ยนะครับปกติเขาจะมาเป็นเลนส์ทรงกลมนะครับ การที่จะเอาเข้ากรอบในแต่ละกรอบที่มันขนาดไม่เหมือนกันเนี่ยจะต้องใช้การฝนนะครับ การลบขอบเลนส์ออกไปนั่นเอง คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีเครื่องฝนอยู่หลายรุ่นหลายยี่ห้อถูกสุดแน่นอนก็จะเป็นของทางประเทศจีนนะครับ The Lens ของเรานะครับ เราเลือกใช้ของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ของฝรั่งเศสนะครับทำไมเราถึงเลือกใช้ตั้งสองเครื่องนะครับ อย่างแรกเลยก็คือแต่ละเครื่องแต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมีจุดเด่นที่ต่างกัน อย่างเครื่องนี้นะครับมาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ ตัวนี้ก็จะเก่งในเรื่องของแว่นเจาะแว่นเสาะร่องนะครับ สามารถทำกรอบได้หลากหลาย การใส่เลนส์ลงกรอบเนี่ยค่อนข้างพอดีเป๊ะเลยนะครับ เครื่องต่อไปนะครับจะเป็นของประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องความละเอียดและความแม่นยำอยู่แล้ว เครื่องนี้จะไวมากทำออกมาได้เนียบสุดๆเลยนะครับ เลนส์แต่ละตัวเนี่ยที่ร้านแว่นตาเดอะเลนส์ปล่อยออกไปนะครับ จะมีความเนี้ยบความละเอียดและความแม่นยำในการฝนแล้วก็ประกอบแว่นเนี่ยค่อนข้างสูงมาก เราเรียกได้ว่า center ทุกตัวนะครับของแว่นที่เราตั้งเนี่ยเป๊ะหมดเลย The Lens ครับ ตรวจวัดสายตาฟรีโดยนักทัศนมาตร สามารถทักมาจองคิวได้ที่ข้อความเลยนะครับ เพราะร้านแว่นไม่ใช่ที่ไหนก็ได้ The Lens เน้นคุณภาพเสมอ ขอบคุณครับ